สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตและช่อง Walking Thai Trip อยู่บน ไอ ที Square ครับ พามาดูความคืบหน้าในการก่อสร้างบ้านมั่นคงริมคลองเปรมประชากรที่ชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาว แล้วก็ชุมชนหลักสี่พัฒนา เก้าสิบเก้า ครับ มาดูกันว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว หรือว่ามีการรื้อถอนบ้านเก่าไปมากแค่ไหนแล้วครับ ตามไปดูด้วยกันเลยครับว่ามีความคืบหน้าถึงไหนแล้วครับ ซึ่งในภาพตอนนี้ก็จะเป็นภาพมุมสูงของชุมชนหลักสี่พัฒนา เก้าสิบเก้า แล้วก็ชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวครับ เราก็จะเห็นว่ายังมีบ้านเดิมหรือว่าบ้านเก่าที่ประชาชนยังไม่ได้รื้อออกจากคลองนะครับ เพราะฉะนั้นบางส่วนก็จะยังไม่ได้มีการรื้อถอน แล้วก็มีบางส่วนที่รื้อถอนและเริ่มมีการก่อสร้างบ้านไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการผลักดันต่อเพื่อให้ประชาชนที่อยู่ริมคลองเปรมประชากรหลัง ไอ ที Square เขตหลักสี่แห่งนี้มีการรื้อถอนบ้านเดิม และก็เริ่มก่อสร้างบ้านมั่นคงในเฟสต่อๆไปหรือว่าในระยะต่อๆไปให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ และที่เราเห็นเป็นคูหายาวๆในภาพตอนนี้นะครับ เป็นชุมชนหลักสี่พัฒนา เก้าสิบเก้า ครับ ซึ่งมีการก่อสร้างไปเยอะแล้ว โดยชุมชนหลักสี่พัฒนา เก้าสิบเก้า นี้อยู่ติดหลัง ไอ ที Square เลยครับ มีการก่อสร้างเป็นบ้านคอนกรีตเสริมเหล็กครับ มีทั้งแบบเป็น สอง ชั้น และก็ชั้นเดียวครับ รวมทั้งหมดก็จะสร้าง สามสิบสาม หลัง ในคลิปนี้จะเห็นว่าชุมชนหลักสี่พัฒนา เก้าสิบเก้า ครับ มีการก่อสร้างโครงสร้างเสร็จค่อนข้างมากแล้วครับ มากกว่าคลิปที่แล้วที่น็อตพามาดูครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการตกแต่งภายในและก็ตกแต่งภายนอกครับ ให้มีความสวยงามและน่าอยู่มากขึ้น ก่อนที่จะส่งมอบให้กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของต่อไป ซึ่งก็จะเห็นว่ามีความคืบหน้าไปเยอะแล้วครับ มีการเริ่มทาสีและเริ่มมีการตกแต่งภายนอกภายในครับ แต่ว่าก็อาจจะมีนิดนึงที่ผมติงครับ เพราะว่าบ้านมั่นคงตรงนี้จะอยู่ติดหลังห้าง ไอ ที Square ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีตรงที่เขาอยู่ติดกับใกล้ที่บริเวณที่ทิ้งขยะของ ไอ ที Square ครับ บ้านบางหลังก็อาจจะมีความได้กลิ่นหรือว่ามีกลิ่นไปรบกวนระหว่างอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีการติดต่อกับห้าง ไอ ที Square เพื่อมีการกำจัดขยะหรือว่าเปลี่ยนสถานที่ในการวางสำหรับทิ้งขยะหรือไม่ครับ ไม่งั้นก็อาจจะมีผลต่อการอยู่อาศัยตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็จะเดินลงมาข้างล่างครับ เพื่อไปดูความคืบหน้าในการก่อสร้างในชุมชนว่าเป็นยังไงบ้างครับ ทั้งชุมชนหลักสี่พัฒนา เก้าสิบเก้า และก็ชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวครับ แต่เรามองจากมุมนี้ก็จะเห็นว่ามีบ้านหลายหลังที่ยังไม่ได้โดนผลักดัน หรือว่ายังไม่ได้มีการรื้อถอนออกนะครับ คาดว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็จะมีการผลักดันอย่างต่อเนื่อง และเชื่อว่าประชาชนที่ยังมีบ้านล้ำคลองเปรมประชากรตรงนี้อยู่ครับ ก็จะมีความเข้าใจในที่สุดก็จะมีการย้ายออก เพื่อให้มีการก่อสร้างบ้านมั่นคงในอนาคตได้ครับ จากนั้นเราก็จะเดินเข้าไปภายในชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวครับ ซึ่งชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวนี้ก็ยังมีบ้านอยู่ค่อนข้างมากครับ ที่ว่ายังไม่ได้มีการรื้อถอนหรือว่าอาจจะยังไม่มีความพร้อมในการที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่น หรือยังไม่ได้มีความเข้าใจในการที่จะรื้อถอนบ้านเพื่อสร้างบ้านมั่นคงก็ได้ครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นในภาพตอนนี้ที่อยู่ติดห้าง ไอ ที Square ที่พาไปดูเมื่อสักครู่ครับ นั่นก็คือชุมชนหลักสี่พัฒนา เก้าสิบเก้า ครับ ซึ่งมุมมองจากชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาว มองไปยังชุมชนหลักสี่พัฒนา เก้าสิ เก้า ครับ เราก็จะเห็นว่ามีความคืบหน้าในการก่อสร้างไปมากครับ ทั้งบ้านที่เป็นแบบสองชั้น แล้วก็บ้านที่เป็นแบบชั้นเดียวครับ ก็จะเห็นว่ามีการฉาบปูน มีการมุงหลังคา หรือว่ามีการเริ่มทาสีอย่างที่เราเห็นในภาพ การก่อสร้างบ้านมั่นคงที่ชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวติดห้างไอทีสแควร์ครับ เราก็จะเห็นว่ามีความคืบหน้าไปมากกว่าชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวครับเมื่อเทียบกันแล้ว เพราะว่าประชาชนตรงฝั่งติดไอทีสแควร์ตรงนั้น มีความเข้าใจและก็ยินยอมพร้อมใจที่จะมีการย้ายออกจำนวนมากกว่าชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวครับ ก็จะมีความสามารถในการสร้างบ้านมั่นคงได้หลายหลังกว่าชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาว คาดว่าอีกไม่นานตรงบริเวณชุมชนหลักสี่พัฒนา เก้าสิบเก้า ติดห้างไอทีสแควร์หลักสี่ตรงนี้ครับ ก็จะสามารถส่งมอบบ้านให้กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของได้เข้าอยู่อาศัยในเร็วๆนี้ครับ ส่วนในคลิปตอนนี้ก็จะเป็นชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวครับ ในคลิปนี้จะเห็นว่าความคืบหน้าค่อนข้างมากเช่นกันครับ จากคลิปที่แล้วที่น็อตพามาดูชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวครับ ยังไม่ได้มีการก่อสร้างหรือว่าเริ่มมีการรื้อถอนบ้านเก่าอยู่นะครับ โดยในคลิปนี้มีการรื้อถอนบ้านบางหลังไปมากกว่าเดิมแล้วครับ และมีการดำเนินการก่อสร้างบ้านบางหลังบ้างประปรายครับ แม้ว่าจะมีบางหลังที่อยู่รอบๆข้างๆที่ยังไม่ได้รื้อถอนก็ตาม แต่ก็เชื่อว่าประชาชนในชุมชนจะยินยอมพร้อมใจย้ายออกเพื่อให้การก่อสร้างบ้านมั่นคงได้ทั้งหมดครับซึ่งอาจจะใช้เวลานานกว่าประชาชนจะเข้าใจและยอมพร้อมใจย้ายออกจากชุมชนเดิมนี้นะครับ ก่อนที่จะสร้างบ้านมั่นคง แต่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องเดินหน้าพูดคุยกับประชาชนต่อไปครับ ผมก็เอาใจช่วยนะครับ ชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวตรงนี้นะครับ จะมีการก่อสร้างคอนกรีตแบบเสริมเหล็กครับ เจ้าของโครงการก็คือสหกรณ์เคหสถานศิษย์หลวงปู่ขาวครับ โดยเริ่มสัญญาหรือว่าเริ่มใบอนุญาตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็จะมีการก่อสร้างไปมากแล้วครับ ในบ้านที่มีการรื้อถอนบ้านออก แล้วก็มีการเริ่มก่อสร้างบ้านมั่นคงในตรงที่รื้อออกไปแล้วครับ มีการตั้งเสาหรือว่ามีการเทคอนกรีตพื้นต่างๆไปมากแล้วครับ ดังในภาพที่เราเห็นในตอนนี้ครับ จากที่สังเกตครับบริเวณชั้นสองก็จะมีการนำพื้นสำเร็จรูปที่มีการหล่อไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ มาวางครับก็จะทำให้ลดระยะเวลาในการก่อสร้างบ้านมั่นคงบริเวณชั้นสองไปมาก ส่วนบริเวณชั้นหนึ่งก็ยังมีการเทคานหรือว่าเป็นการก่อสร้างที่ใช้คอนกรีตแล้วก็มีการเทคานตามปกติครับ แต่อย่างน้อยมีการลดระยะเวลาด้วยการนำพื้นที่มีการเทไว้ก่อนหน้านี้มาวางบนชั้นสองก็ช่วยลดระยะเวลาในการก่อสร้างไปได้เยอะเลยครับ เนื่องจากในการก่อสร้างบ้านมั่นคงที่ชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวตอนนี้นะครับ ก็วางแบบไว้ทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันครับ แบบที่หนึ่ง แปด คูหาครับจำนวน สิบสอง หลัง แบบที่สอง เก้า คูหาจำนวน สี่ หลังครับ แบบที่สาม สิบ คูหาครับจำนวน สอง หลัง แล้วก็แบบที่สี่ หก คูหาครับจำนวน สาม หลัง ซึ่งจากที่เห็นในคลิปที่ผ่านมาครับก็จะเห็นว่าชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวนี้มีบ้านหลายหลังที่ยังไม่ได้รื้อถอนออกครับก็จะมีการสร้างบ้านมั่นคงปะปนอยู่กับบ้านที่ยังไม่ได้รื้อถอนครับเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปทำความเข้าใจกับประชาชนอย่างจริงจังครับและพูดให้เห็นถึงข้อดีข้อเสียที่จะได้จากการสร้างบ้านมั่นคงและประชาชนเข้าใจครับก็จะมีการรื้อถอนบ้านเดิมเพื่อก่อสร้างบ้านมั่นคงได้ครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่ครับเชื่อว่าประชาชนก็อาจจะยังไม่มีความพร้อมหรือยังไม่เห็นความสำคัญของการสร้างบ้านมั่นคงใหม่นี้ครับแต่ว่าก็คงเห็นความสำคัญในอนาคตได้หากมีการอธิบายให้เขาเข้าใจว่าจะมีการพัฒนายังไงหรือมีส่วนทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีอย่างไรบ้างครับ สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจก็คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแถมยังได้มีส่วนในการพัฒนาคลองเปรมประชากรกับการย้ายออกจากคลองไม่ให้มีสิ่งกีดขวางคลองเกิดขึ้นครับเมื่อน้ำระบายได้ดีขึ้นเวลาฝนตกน้ำที่ไหลมาก็จะไปได้เร็วเชื่อว่าถ้าเจ้าหน้าที่อธิบายให้ประชาชนเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ได้ครับก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าเมื่อประชาชนเข้าใจแล้วก็จะยินยอมพร้อมใจกันย้ายออกและสร้างบ้านมั่นคงได้ครับสาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ